สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมซิก้านะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูอีกหนึ่งเกมเก็บเลเวลนะครับที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับ แล้วก็กำลังจะมาเปิดในบ้านเราเร็วๆนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือ Diablo Immortal นั่นเองครับ อ่า Diablo Immortal นะครับหรือว่า Diablo มือถือนั่นแหละครับพูดง่ายๆนะครับคือเป็นเกมที่ทำท่าว่าจะเปิดเนี่ยมาหลายปีแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้เปิดสักทีนะซึ่งตอนนี้นะครับเขาก็กำหนดเปิดบริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นั่นเองนะครับหรือว่าเดือนหน้านี้นั่นเองเราก็จะได้เล่นกันแล้วนะครับมันจะมีให้เล่นบน Store ไทยเลยนะครับทั้ง Google Play แล้วก็ App Store เลยนะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมเลยที่หลายๆคนรอคอยมากๆเลยเพราะว่า Diablo เนี่ยหลายๆคนน่าจะมีความผูกพันตั้งแต่ Diablo สอง ที่เราเคยเล่นกันนะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะอันนี้ก็คือเป็น Diablo แบบว่ามันมี Diablo สาม แล้วก็มี Diablo สอง Remake นะครับหรือว่า Diablo Resurrect นั่นเองอันนี้ก็คือ Diablo Immortal เป็นเวอร์ชันมือถือนั่นเองนะครับผมโดยอาชีพที่จะให้เล่นนะครับก็จะมี หก อาชีพนะครับก็มี Barbarian Wizard Demon Hunter Monk Crusader แล้วก็ Necromancer นั่นเองนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ตัวหน้าเว็บของเขาสักหน่อยนะครับผมนี่นะเขาจะมีให้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าอยู่นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยนะครับใช้ ไอ ดี Blizzard นะครับผมอ่ะพออ่านรายละเอียดข้างล่างนี่นะครับเขาก็จะมีให้ดูนะครับว่าเอ้ยเกมอะไรมันเป็นยังไงบ้างนะอันนี้ก็เป็น gameplay trailer นะครับก็จะมีให้ดูนะครับว่าเออเกมมันจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็คือแบบว่าพวก movie ต่างๆนะครับผมยังไม่ค่อยได้เห็นในเกมเท่าไหร่อ่านี่นะครับจะมีบรรยากาศในเกมให้ดูแบบนี้นะครับการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะจะเห็นว่าภาพสวยนะแล้วก็ให้ feel Diablo ที่ดีมากๆเลยนะครับผมอ่าคร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับผมเมื่อเลื่อนลงมานะครับผมนี่ครับเราก็จะเห็นเลยว่าเกมนี้นะครับ Diablo สอง Resurrect ก็คือ Diablo สอง Remake นะครับที่เราเคยเล่นกันตอนเด็กๆนั่นแหละเขาเอามารีเมคใหม่สวยมากๆเลยอันนี้เราเคย stream ให้ดูไปด้วยนะครับตอนนั้นคือคือฮามากน่าเล่นมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็น Diablo Immortal ก็คือ Diablo มือถืออันนี้นั่นเองแล้วก็ต่อมานะครับเป็น Diablo สามนะซึ่ง Diablo สามนี่ผมไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะใครมีข้อมูลยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมเกมที่จะเปิดในเดือนมิถุนายนเนี่ยก็คือ Diablo Immortal นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็เลื่อนลงมาอีกหน่อยก็จะเจออาชีพที่ให้เล่นนะครับผมนี่นะ Barbarian นะครับผมอ่าก็จะเคยคุ้นเคยกันดีนะตัวนี้ถ้าใครเคยเล่นใน Diablo สองนะครับต่อมาก็คือ Crusader นะครับผมอ่าก็จะเป็นดาบโล่แบบนี้นะต่อมาเป็น Demon Hunter นะครับผมอ่าอันนี้เหมือน Van Helsing เลยนะมีหน้าไม้สองอันนะอย่างเท่อ่าแล้วก็ต่อมาก็คือ Monk นะครับผมโอพระสงฆ์นะสุดยอดมากต่อมานะครับ Necromancer นะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นการปลุกศพอะไรอย่างนี้นะหลายๆคนชอบอาชีพนี้กันเยอะมากๆเลยนะในข่าวที่ลงไปในคนคอมเมนต์ถึงอาชีพนี้กันเยอะที่สุดเลยนะและต่อมาครับสุดท้ายก็คือ Wizard นั่นเองนะหรือว่าจอมเวทนะแน่นอนเกมแบบนี้มันต้องมีจอมเวทนะฮะอ่าอันนี้ก็คือ หก อาชีพทั้งหมดที่จะมีให้เล่นนะครับผม อ่าเมื่อเลื่อนลงมาอีกหน่อยก็จะเป็นพวกเนื้อเรื่องในเกมต่างๆนะครับผมอันนี้เขาบอกว่าเป็นฮีโร่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันหน้าตาไม่เหมือนฮีโร่เลยเหมือนตัวโกงมากกว่านะอันนี้อาจจะเป็นบอสที่ให้เราแบบพิชิตหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับใครมีข้อมูลก็เสริมกันเข้ามาได้นะเพราะผมเองก็เคยเล่น Diablo สองนี่ก็คือตอนแบบเด็กๆเลยนะแล้วก็ไม่ได้ตามต่อมาเลยนะครับผมอ่าและสุดท้ายนะครับเขาก็จะบอกให้ลงทะเบียนล่วงหน้านั่นเองนะซึ่งกำหนดการเปิดเนี่ยมาแล้วนะยังไงก็อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยละกันถ้าใครหาตอนนี้ใน store ไทยอ่ะจะยังไม่มีนะครับต้องรอเพิ่มใน store ไทยช่วงใกล้ๆเปิดอีกทีหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าเว็บเพจของเขาสักหน่อยนะครับผมหน้าเว็บเพจของเขามีคนกดไลค์อยู่ สามหมื่น กว่าคนนะที่ติดตามนะครับโอ้ถือว่าไม่เยอะนะสำหรับเกมที่มีคนสนใจเยอะขนาดนี้นะครับตรงนี้เขาก็จะลงเป็นพวกข้อมูลรูปภาพอะไรต่างๆแบบนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับอ่าเข้ามาดูเป็นรายละเอียดเฉยๆนั้นตัวหน้าเว็บที่เราให้ดูเมื่อกี้เนี่ยจะมีรายละเอียดมากกว่านะครับผมอ่าสำหรับใครที่รอคอยเกมนี้อยู่นะครับแล้วก็อยากจะไปเล่นยังไงเนี่ยมีความผูกพันกับมันยังไงลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า